สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน Official นะครับ อี พี นี้จะนำท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลคนหนึ่งครับ บุคคลท่านนี้นะครับเป็นสายสืบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการนำจับเรื่องราวของยาเสพติดมากว่า ยี่สิบ ปี
ผมบอกให้เด็กๆทุกวันนี้ที่เดินเดินเดินไม่โดนจับไม่โดนจับสายทั้งนั้นนะครับถ้าซื้อได้นะก็จะทำสัญลักษณ์ครับปุ๊บปุ๊บไอ้ทางขาเป้าบอกเอาชุดชุดชาร์จเข้าเลยทีนี้มันจะอ้าง ไม่มีของไม่มีอะไรอ่านี่รูปมึง
ในอาชีพเราก็เสี่ยงเหมือนนะ
เสี่ยงครับหลังๆเนี่ยผมเห็นบอกผมบอกได้เลยที่ไปล็อกล็อกสายทั้งนั้นเข้าชาร์จก่อนปืนลูกปืนวิ่งเฉี่ยวหูนี่ครับ
เหรอ ไนจีเรียคือชาวต่างชาติแอฟริกันผิวดำนะ
ใช่ อันนี้คือเรื่องจริงในปากซอยสามเนี่ยผมกล้าพูดเลยก็เลยลองบ้าง
อืมเก่งก็สามารถฆ่าพ่อแม่ได้ถูกไหม
ฆ่าคนได้พี่ผมก็กล้าพูดเลยยาเสพติดตัวนี้
สนับสนุนโดยโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต วันนี้หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็ต้องขอต้อนรับคุณเก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอสงวนหน้าตากับชื่อจริงเอาไว้ บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของคุณเก่งเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับน้องๆรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยชีวิตของคุณเก่งเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในวังวนของยาเสพติดแหละนะ
ครับ
อาจจะใช้ชีวิตแบบในเชิงสีเทาๆบ้าง
ใช่ครับ
ก็เล่าให้น้องๆฟังหน่อย คุณเก่งครับ
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนกรุงเทพเลยครับ
ครับ อาศัยอยู่ละแวกไหนฮะ
ดินแดงครับดินแดง
ก่อนที่จะเข้ามาสู่วงการสายสืบเนี่ยนะ เริ่มเข้าสู่วังวนของยาเสพติดได้ยังไง
ก็สมัยเรียนนะพี่ตามเพื่อนใช้คำว่าตามเพื่อนเลยใครเสพยาเสพติดใครนักเลง
อืม ครับ อืม
แบบเงี้ยจะโจอะไรเงี้ยคือดูแล้วดูเท่อะไรเงี้ย
เราจะเข้าไปอยู่กลุ่มนั้น
เราจะเข้าไปอยู่กลุ่มนั้นพยายามจะถีบตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นให้ได้
อืม ในยุคของพวกเราอ่ะยุค เก้าสิบ เนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยมันจะต้องแบบติดเกเรนิดๆนักเลงหน่อยๆ
ใช่
มันถึงจะดูเท่ถูกไหม
ใช่
สมัยนั้นนะสมัยนั้นสมัยนั้น
พอเราจบออกมาก็คือ
อืม
จบมสามเสร็จปุ๊บก็ให้ไปเรียนประทุมคาปีไปเรียนรุ่นเดียวกันนี่เลยคุณแอนดิวอะ เรียนรุ่นเดียวกันเลย
แอนดิวเก็กสันเนี่ยเหรอโอ้แต่
ใช่เจอกันเลย
แอนดิวซ่าไหมตอนเด็กๆ
โอ้ยเขาน่ารักเขาเป็นคนน่ารักครับ
<laughs> แอบถามประวัติซูเปอร์สตาร์หน่อยเออ
ใช่ก็คือเรียนคนละห้อง
อืมไม่แต่ว่าปทุมคงคาเนี่ยต้องยอมรับว่าในสมัยที่พี่หนุ่มก็เรียนมัธยม ในช่วงเวลานั้นนะ
ครับ
ใช้ได้นะเด็กปทุมคงคานี่ใช้ได้ คือคือคือหมายถึงเรื่องเรื่องเก่าเนี่ยเออใช้ได้
ก็ตีกันนะใช่เขาตีกรุงเทพช่าง
อืม
ผมจะนั่งเอ่อรถเมล์สายเก้าสิบแปดสมัยก่อนเก้าแปดน้ำแดง
เออ ครับ
ก็จะนั่งโหเนี่ยรถเมล์กันไปกันพวกหัวตัดโรงเรียนพกไอ้มีดผ่าผ่าแตง
เฮ้ย
พกไปโรงเรียนครับ
คุณ
พกไปตลอดทั้งที่ใจเราไม่ถึงหรอก
ขาสั้นนะคุณขาสั้นนะ
ใช่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมผมก็คือเห็นเพื่อนนั่งพกพกแล้วพกตามไง
โอ้โห
ใจเราก็ไม่ถึงหรอกไม่ถึงขนาดว่าต้องไปฟันแหละแต่ก็กลัวไง
อืมอืม แต่ก็ไม่ใช่สายแบบโอ้โห
ไม่ใช่
แนวหน้าอะไรเงี้ยใช่ไหม
คือแต่งตัวต้องไม่ทำไมก่อนคือเสื้อก็ต้องเป็นแบบเสื้อผ้าดิบปากปอคอตัวใหญ่ๆกางเกงข้างขาแบบ
อืม อืม ครับ <laughs> ยาวงี้เลย ยาวงี้เลย
กางเกงเป็นผ้าเป็นสปอยขาบานๆ
เออ อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
โฟคิง
โฟกิงประมาณนั้น ครับผม
<laughs> ทรงนั้นทรงนั้น
ทรงนั้นทรงนั้น
ใช่ไหม
ใช่หินเหล็กไฟกำลังดังมากเสือธนพลอินทฤทธิ์เนี่ยโอ้โหคอนเสิร์ต
โอ้โห ผมเนี่ยเป็นคนที่เล่น music เสือธนพลเพลงแรก
สิบแปด
รักคงยังไม่พอ
อ๋อแล้วก็ยังไม่พอ
พี่เสือธนพลเนี่ย
ครับ
โอ้โหแบบ
ชอบมากเลยเพลงนั้น
สุดยอดเลยนะ
ครับ
แล้วเริ่มเข้าสู่วังวนยาเสพติดยัง
เริ่มแล้วครับแต่ก็ยังไม่ติดลึก
เริ่มเริ่มแต่ตอนไหน
ผมเริ่มตั้งแต่จบมสามใหม่ๆแล้ว
อืมมันเริ่มจากอะไรบุหรี่ก่อนไหม
เอ่อเนื้อครับเนื้อ
กัญชาแหละอืมอืม
ช้านั่นแหละใช่ครับ
ก็จะเริ่มจากตรงนั้นส่วนใหญ่แล้วมันจะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนนะที่เราเข้าไปวังวนยาเสพติดเนี่ย
ใช่
เพื่อนที่โรงเรียนหรือเพื่อนที่ดินแดงที่บ้าน
เพื่อนที่โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียนเหรอ
เพื่อนที่โรงเรียนก็คือไอ้พวกที่ซ้ำชั้นน่ะไอ้พวกแบบว่า
อืมอืม
โควต้ามาบางทีเตะบอลเก่งแต่กูกูเรียนไม่เก่งอ่ะ
อืม อืม
กูก็ไม่ผ่านไม่จบก็ดีอย่างเงี้ย
อืม
ก็มาอยู่ห้องผมไอ้ห้องผมนี่เป็นห้องที่จับฉลากได้นะ
ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยนะสมมุติโรงเรียนอยู่บริเวณนั้น
ใช่
รอบๆนะคนที่อยู่บ้านใกล้โรงเรียนเนี่ย
ใช่
จะมีการจับฉลาก
ใช่
ถูกไหมเขาจะให้โควต้าจับฉลาก
ใช่แล้วห้องผมนี่จะเป็นห้องที่จับฉลากได้ทั้งหมด
ก็เก๋าหมดเลย
ไม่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 มีใครสอบได้แล้วคนเลยห้องผมก็คือห้องที่จับฉลากได้หมด
อืม ก็จะเป็นแก๊งนี้แหละที่ดึงเราเข้าไป
ใช่
หาสิ่งไม่ดีนะ
ใช่ครับ
เออแล้วเราก็แหมเป็นสายชอบนักเลงด้วยไง
ใช่
มันก็เลยไปง่ายนะ
แต่ใจไม่ต้องเรียนเท่าไหร่นะพี่
<laughs> ชอบสนุกชอบเออ
<laughs> ชอบตามเขาตามเขา
ชอบสนุก
ใช่ตามเขา
อืม แล้วก็เรียนก็ไม่ค่อยเรียน
ไม่เรียนเลยครับใช้คำว่าไม่เรียนเลยดีกว่าไม่อยู่ลงลงหลังนิวยอร์ก
เออ ไปทำอะไรอะที่โรงหนังนิวยอร์ก
ก็คือมันเป็นตั๋ววนไงพี่
อืม
พอไปโรงเรียนวันละหกสิบบาทก็ซื้อซื้อตั๋วหนังยี่สิบบาทไปปุ๊บก็ไปนอน
อืม อืม
นอนอ้าวตื่นมาโรงเรียนสามโมงเย็นอ้าวกลับบ้านแล้วแค่นั้นเองแล้วก็บางทีก็ไปอยู่โต๊ะสนุกภูมิจิต
เอ้า อ๋อไปชอบทางสนุกเกอร์อืม
ก็ก็เป็นก็คือไม่เข้าโรงเรียนขอกูเข้าไม่เข้าโรงเรียนเข้าข้างหน้าออกข้างหลังอะไรเงี้ย
อืมแล้วมันจะจบเหรอ
ไม่จบครับ
<laughs> ยังไง
เขาเชิญออก
เขาเชิญออกเลย
เขาเชิญออกครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่
ก็เขาก็รู้เขาตอนนั้นผมก็เริ่มงอมแงมแล้วผมก็เริ่ม
อืม อืมอืมอืม
งอมแงมแล้วก็เขาเชิญออกมาก็ เขาก็บอกว่าพยายามหนีมึงมาตลอดเลยเพราะตั้งแต่ผมโตมาเนี่ยตั้งแต่แฟดเนี่ยจะมีแล้วฉีกข้างกระได แล้วก็น็อกตายก็มีข้างกระไดแฟดพ่อผมเห็นเขาก็บอกว่าไม่อยากให้เราเห็นในสภาพแวดล้อมนั้นเขาก็หนีพาหนีมาอยู่บ้านย่ามั่งผมอยู่ซอยสุทธิพรประชาสงเคราะห์พอมาอยู่บ้านย่าก็มาเรียนเทคนิคเนี่ย
พ่อแม่ก็ อืม เออ อืม
พ่อก็อยากให้เรียนช่าง
ครับ
ผมไอ้โฟโต้ผมเองอยากเรียนพาณิชย์อยากเรียน บี บี ซี สมัยก่อน
โอ้โห
ผู้หญิงมันเยอะ
อันแน่
คนเป็นคนที่หน้าตาไม่หล่อแต่จะบ้ามาก
<laughs> นี่ยุคเก้าศูนย์ <laughs> ตัวจริงเออ
ก็ประมาณว่าผมก็อยากจะเรียน บี บี ซี มึงจะไปเรียนทำไมพาณิชย์กูอยากให้มึงเป็นช่างมึงว่าช่างไฟเนี่ยเวลาแกะเครื่องโทรทัศน์ทีเท่าไหร่
อืม
เออได้ตังค์มึงไม่เอา
ประกอบอาชีพได้
ใช่แต่เราไม่เอาเราไม่เราหัวเราไม่ไปทางนั้นนะพี่
อืม อืมอืม
ก็บังคับให้เรียนอ่ะผมก็ตามใจว่าเรียนให้
ก็เรียนช่าง
เรียนช่างเรียนช่าง
ไปเรียนที่ไหน
ช่างอิเล็กเทคนิควิทยา
เทคนิควิทยา
ใช่ตรงจำนง
อ่าแล้วเรียนไหมไปเรียนช่างเรียนไหม
เรียนพี่จะไปหลับ
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้ไปดูหนังละแต่ไปหลับใน
ไม่ได้ไปดูหนังไปไปหลับ
ในโรงเรียน
ก็คือข้ามปีนข้ามกำแพงมาก็ถึงโรงเรียนเลยอ่ะ
อืม อืมใกล้บ้าน
ใกล้บ้านมาก
อืมตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงรู้สึกจะเป็นช่วงแบบอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดแถวนั้น
ใช่ครับ
เด็กๆก็จะต้องเริ่มหัดสูบบุหรี่ก่อนแล้วก็ข้าม
ใช่
step ไป เนื้อ
แปะ
อ่าโอ้เฮ้ย
ลง พอเนื้อเสร็จแล้วแปะเลยผมโรยแปะเลย
เขาเรียกอะไรนะโพก
โพก
โพกคือผสมกับเนื้อ
ใช่
แล้วก็สูบนะไม่ได้ฉีดนะ
ใช่ ไม่ได้ฉีด
สูบ
ทีนี้มันเริ่มไม่อยู่เลยพี่ก็ทีนี้สอยเอาเลย
สอยคือ
สอยก็คือเอาบุหรี่อ่ะออกครึ่งตัว
ฮะ
แล้วก็แล้วก็ตักใส่
เออ
ตักผงใส่แล้วก็ปั่นให้มันเข้ากัน
ครับ
แล้วก็เลียน้ำลายแล้วก็สูบ
อันนั้นเขาเรียกสอย
สอยจะถึงกว่าพอทีนี้พอพอสอยเริ่มเริ่มไม่อยู่อีกอะพี่
อืม เฮ้ย
ผมเป็นคนประเภทด้านไง
<laughs> ไม่อยู่อีกเหรออืมอืมอ้าว
ไม่อยู่ ทีนี้ก็กลัวเออเราก็กลัวเข็มนะเป็นคนกลัวเข็ม
ฮะ
ก็เอานะ เอานะ
ลองดูวะ
ลองดูวะเขาบอกมันมันมันประหยัดอะแต่ก็ตอนหลังมันก็จะเริ่มแพงขึ้นนะพี่
เออ แล้วขอโทษเถอะมันหาซื้อง่ายไหมของพวกเนื้อแปะสมัยที่เราเป็นเด็ก
ง่ายมากครับแต่ก่อนถ้าเป็นเนื้อก็นู่นอะตลาดตลาดเกียรติธงชัยเขาเป็นร้านขายน้ำปั่นธรรมดาไปเสร็จก็บอกเขาเนื้อซองเขาก็ส่งให้เลยไปชุดนักเรียนอะ
อืม เนื้อซองพี่
สามสิบบาท
มาเป็น
มาเป็นเป็นห่อ
ใบๆเลย
ใช่แล้วก็
แล้วแปะอ่ะแปะดูอันตราย
แป๊ะก็คือตอนตอนตอนหลังแล้ว
เออเออ
ตอนหลังก็คือเพื่อนพาไปรู้จักก็คือเขาอาชีพ <laughs> เดียวเขาเป็นอาชีพนั้นเลย
อืมอืม
เราก็ไปไปทำความรู้จักกับเขา
ครับ
ตอนนั้นก็คืออยู่เทคนิคปลายปลายเทคนิคแล้วก็คือจะโดนไล่ออกแล้ว
อยู่ พอหลังจากนั้นเราเริ่มติดของหนักแล้วก็คือติดแปะละครอบครัวรู้ไหม
รู้ครับ
ตอนหลังรู้
รู้
โอ้แล้วแล้วพ่อแม่ทำไง
เขาก็เสียใจนะ
อืม
มันอาการมันเริ่มไม่ได้เลยครับ
อืมมันติดไปแล้วอ่ะอืมทำไงฮะทีนี้
ติดไปแล้ว ก็ต้องใช้ต่อไปครับใช้อยู่อย่างนั้นไอเฮโรอีนมันไม่มันยาเสพติดไม่เหมือนชาวบ้านคุณไม่มีไม่ได้
ลงแดง
ลงแดงนะแน่นอนครับ
เก่งก็เป็น
เป็นครับ
อ๋อพอพอเราเริ่มติดแล้วคราวนี้
จะชักอย่างเดียวเลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
อาการมันเป็นยังไงอ่ะ
มันจะคลื่นไส้หิวกินไม่ได้ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
เดี๋ยวนะหิวแต่กินข้าวไม่ได้
ใช่กินตีออกหมดเลย
อ้วก
ใช่แล้วก็จะปวดตามข้อเหมือนเหมือนใครเอาเอาอะไรมาดึงข้อให้หลุดอ่ะ
โห
นอนก็นอนไม่ได้พี่
โอ้โหตายแล้วเราเอาง่ายๆว่าถ้าคนยุคนั้นเคยดูหนังเรื่องน้ำพุ
เสียดาย
เสียดาย
ใช่เลยถึงนั้นเลย
นะ น้ำพุเป็นแบบนั้นเลย
เป็นแบบนั้นเลย
ผมเคยได้ยินนะโจจักริดเล่าเรื่องลงแดงเนี่ยถึงขนาดเอาโซ่ล่ามเลยอะเก่งเป็นงั้นไหม
ใช่ครับ เป็นครับเป็นจริงๆครับ
รู้จักกันไหมกับโจจักริด
เคยเคยเจอกัน
ยุคนั้นนะนะ
ใช่ครับ
เจอกันในฐานะแบบคนใช้ยาด้วยกันไหม
เขาอะผมรู้จักเขาแต่เขารู้จักผมหรือเปล่า
<laughs> เขาเป็นดาราดังอะนะ
ใช่ครับ
เออเออประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่
ถามนิดนึงคนที่ติดแปะเนี่ยนะต้องเสพวันละกี่ครั้งถึงจะไม่ลงแดง
เอาแค่พออยู่ได้ก็คือวันหนึ่งก็ประมาณสักสามเข็มเข็มหนึ่งก็เกือบครึ่งฝา
วันหนึ่งสามเข็ม
ใช่
หมายถึงอะไรเช้ากลางวันเย็นน่ะเหรอ
ใช่ต้องมีเช้ากลางวันเย็นครับแล้วก็จะนั่งเขาเรียกเพียบ
เพียบ
เพียบเหมือนว่ากูไม่อยากทำอะไรเลยกูอยากจะนั่งกูดูดบุหรี่อย่างเงี้ยก็คือนั่งสูบบุหรี่ไปแล้วก็นั่ง
เพียบคืออะไร
ใครถามอะไรเออเอออะไรเงี้ย
เมา
เมาพอฉีดก็เสร็จปุ๊บกลิ่นจะออกจมูกเลย
หมายถึงว่า
กินเคมีใช่ไหมมันจะออกจมูก
กินเคมีจะมาจมูกเราโอ้ยวันละสามเข็มถือว่าเยอะนะ
ก็เยอะครับที่ตายที่ตายตายกันก็เพราะว่าเนี่ยบางทีอยากเมา มากเข้าไปอีกก็คือใส่เข้าไปอีกอะเพิ่มเข้าไปอีกก็เลยช็อก
เออ ช็อกเลย
ช็อกแล้วก็ตายถ้ารักษาไม่ทันก็ตาย
อืมอย่างของเก่งเนี่ย
ของผมวันหนึ่งสามเข็ม
สามเหมือนกันเหรอ
สามเหมือนกัน
โอ้โหนี่คุณก็เพียบทั้งวันเลยดิ
ก็เกือบอะครับ
เหรอ
ใช่
มันก็เลยลงแดงอะนะ
จนพ่อกับแม่เนี่ยบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ไปซื้อเบทาโดนให้แต่ก่อนถ้ายุคยุคผมนี่จะรู้ จะมีหมออยู่คนหนึ่งตรงสนามเป้าเขาจะขายเบทาโดน
ครับ เขาเรียกอะไรเบทาโดนคืออะไร
เบทาโดนก็คือเป็นยาเลิกของขาวมันก็กินแล้วมันก็คือจะเมามันจะเคลิ้มมันจะทำให้ไม่มีอาการปวดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันแพงมาก
อืมอืม
แล้วหลังๆก็จะนิยมไปสมัครศูนย์
ครับ
ศูนย์สาธารณสุขเนี่ยก็จะมีพวกที่มาเลิกยาก็คือสมัครวันหนึ่งเช้าไปกินที
ครับ อ๋ออันนั้นก็คือเขาให้กินฟรี
กินฟรีแต่ต้องสมัคร
อืม
เหมือนแบบว่าสมัครใจเลิกด้วย
อยากเลิกเหรอ
อยากเลิกใจผมทุกคนอยากเลิกเขาพอติดแปะนานๆเข้าจะทุกคนอยากเลิกหมดมันทรมานมันไม่มีไม่ได้ครับมันสุขแค่ตอนที่ว่า
อืม อืม อืม
มันได้เข้าไปในร่างกายแค่นั้นเองใช่
อืม สุดท้ายอยากเลิกก็เลยต้องใช้ยาตัวนั้น
ใช่
อืม
แล้วก็เลิกไม่ได้ทีนี้ไปบวก two two in one เลยครับทั้งฉีดด้วยทั้งกินด้วยทีนี้ไปใหญ่เลยทีนี้
เอ้า กลายเป็นว่าอยากเลิกแต่ทีนี้ทวีคูณขึ้นไปอีก
ถูก
พอมันเลิกไม่ได้ปั๊บเรา two in one คืออะไรบ้างฮะ
ก็คือทั้งฉีดด้วยทั้งกินด้วยทั้งเมาสองอย่างเลยนะ
โอ้นี่ไปขั้นสุดเลยนะเก่งนะ
ครับ
โอ้โหแล้วพ่อแม่ยังไงอะทีนี้
พ่อแม่ก็น้ำตาน้ำตาตกผมก็ขอเขาไม่เราไม่มีตังค์ไงตอนหลัง เราก็ร่อนกับเขา
ครับ
ขออีกทีนะพ่อขอครั้งสุดท้ายซื้อมาเสพในบ้านเขาก็รู้พ่อผมก็รู้ว่า
อืม
ยาเสพติดตัวเนี้ย
อืม
ถ้ามันไม่มีไม่ได้มันลงแดง
ครับ
เขาก็บอกให้ผมให้สัจจะเขาถ้ากูซื้อมึงครั้งนี้แล้วมึงจะเลิกนะ
ครับ
เขาก็ซื้อให้ผม
ครับ
ผมก็ฉีดในบ้านเลยเพราะมันหมดแล้วอ่ะ
ครับ
อาการมันออกอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
ทำไงครับพี่ผมก็บอกไม่ไหวแล้วนะ
หักดิบด้วย
ลองแล้วพี่
<laughs> เป็นไง
เกือบตายครับ อ้วกอ้วกเขียวออกมาเลย
เฮ้ย สมมติมันไม่มียาแล้วตังก็ไม่มีพ่อแม่บอกมึงไม่ต้องออกไปไหนแล้วขังเราไว้ในบ้านเนี่ยคือมันเกือบตายเลยเหรอ
สามารถฆ่าคนได้พี่ผมก็กล้าพูดเลยยาเสพติดตัวนี้
เก่งก็สามารถฆ่าพ่อแม่ได้ฆ่าใครก็ได้เลยเพื่อให้ได้ยาถูกไหม
ใช่ใช่ชั่วโมงนั้นใช่เอาเรื่องจริงๆใครบอกว่าดราม่าบอกว่าเอ้ย
จริงป่ะ
ติดผง
เอออืม
คุณไม่เป็นไม่รู้
โอ้เนี่ยท่านผู้ชม
มันทรมานมากมันจะเป็นก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ได้อะ
น่ากลัวมาก และครั้งนั้นเป็นยังไงต่อฮะพอเราขอพ่อครั้งสุดท้ายแล้วพอเราเสพเรียบร้อยพอยาหมดปุ๊บลงแดงอีกแล้ว พ่อแม่ทำไงต่อ
ให้ผมไปสถาบันสถาบันหนึ่งแถวรังสิต
อืม ก็คือให้ไปรักษาเลยเก่งก็ยอมไปโดยดี
ให้ไปเลิก ยอมไปครับเพราะรับปากเขาไปแล้ว
อยากเลิก
อยากเลิกด้วย
แล้วไปอยู่ที่นั่นเลิกได้ไหมฮะ
คอร์สยี่สิบเอ็ดวันผมอยู่สิบเอ็ดวันตัดยาผมก็โดดหนีเลย
นั่นไงคุณนี่
ตัดยาคือหมายถึงว่าเขาให้คอร์สยี่สิบเอ็ดวันเขาให้กินยากินเมทาโดนนี่แหละสิบเอ็ดวัน
ฮะ ครับ
อีกสิบวันคือฟื้นฟู
ครับ
ฟื้นฟูจิตใจฟื้นฟูอะไร
อืม
ไอ้สิบไอ้สิบวันสิบวันที่เหลือไอ้สุดท้ายเนี่ยผมโดดเลยปีนกำแพงข้ามไปเลยปังชุดโรงพยาบาลเลย
ทำไมไม่อยู่ต่อตอนนั้นคิดอะไรอยู่
มันเหมือนได้เจอเพื่อนด้วยอ่ะ เหมือนได้เจอเพื่อนเฮ้ยที่บ้านกูยังมีอยู่เลยกูต้องบังคับมาเลิกเหมือนกันอะไรเงี้ย
เจอเพื่อนชวน
ใช่ที่บ้านก็บังคับให้เลิกเหมือนกันก็ประมาณว่าเออไปบ้านกูไหมยังมีอยู่เลยเนี่ยโอ้โหไปเลย
โอ้ โอ้โห ไม่แต่เราตั้งใจจะเลิกอ่ะเราไปเราเราอยากจะเลิกอ่ะพ่อแม่รับปากสัจจะเอ่ยไว้แล้ว
ก็ ก็มึงเสือกบอกว่ามีทำไมอ่ะ ไปสิครับ
เออพอมันได้ยินปุ๊บมัน
ไปที่
ความคิดมันเปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเลยครับความสุขมันรออยู่เบื้องต้นมันมันมันรออยู่ข้างหน้าไปเลยครับ
โดดไปกับไอ้คนที่มีที่บ้านน่ะ
ใช่ครับไปกันห้าคนขึ้นไปกระเป๋ารถเมล์มองหน้าเลยเฮ้ยมึงมามึงมาแบบไหนของมึงเนี่ย
ใส่ชุดโรงพยาบาลมาเลย
ชุดโรงพยาบาลห้าคนเลยมันก็ไม่กล้าเก็บตังค์เลย
เออ
ก็ไปพอไปเสร็จครับไปพีที่นั่นเหมือนเดิม
เต็มที่
แล้วก็จะกลับบ้านไปสารภาพผิดกับพ่อกับแม่ใส่ชุดโรงพยาบาลแม่พ่อก็งงมึงมาได้ไงเนี่ย ทั้งชุดโรงพยาบาล
เออ
ก็ไปนอนอยู่บ้านแต่ทีเขาไม่ปล่อยแล้วไง
อืม เขาไม่ปล่อยให้เราไปไหนแล้วอืม
พ่อ ไม่ปล่อยแล้วคือมึงมาชุดโรงพยาบาลก็ไม่ปล่อยแล้ว
อืมอืมเขาทำไง
คือก็ต้องจับผมไปอยู่สุรินทร์ ที่มันไม่มีอ่ะ
จับไปอยู่สุรินทร์แล้วอยู่กับใคร
ก็อยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่ไปด้วยย้ายเลยย้ายหนีเลยย้าย
โอ้โหนี่
ย้ายภูมิน้ำเหมือนย้ายภูมิลำเนาเลยเอาของมาอยู่นู่นหมดเลย
เขารักคุณมากนะการงานอาชีพการทำมาหากินบ้านช่องทิ้งเลยโอ้โหแล้วพ่อแม่ไปไปอยู่นู่นน่ะไปเริ่มต้นอาชีพอะไรอะทำอะไร
ใช่ ทิ้งเลยครับ เปิดร้านขายพวกของเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ค้าขาย
ค้าขายเล็กๆน้อยๆครับ
ค้าขายไป แต่หลักๆก็คือจะพาเก่งนี่แหละไปเลิกยา
ไปเลิก ใช่
แล้วไปสุรินทร์เนี่ยเลิกได้ไหม
โหเดือนแรกก็ทรมานน่าดูจะหนีเหมือนกันนะพี่จะหนี
จะหนีอีก
จะหนีมันทีนี้มันหนีไม่ได้เลยไม่รู้จะกลับยังไงตังค์ไม่มี
เออ
ก็อาศัยเหล้าขาวเหล้าขาวแล้วก็มีเพื่อนบ้างอะไรบ้าง
ก็ยังดีก็ยังดีอืม
ก็มีสนุกแทงมีเพื่อนเพื่อนอะไรใหม่ๆมาก็ถ้าลืมลืมไป
อืม อืม
อาการก็มันทุเลาลงดีขึ้นก็ทีนี้ก็ทำมาค้าขาย
อ่า
เอ่ออยู่กับพ่อกับแม่ก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่ง
ก็ กลับมาเป็นผู้เป็นคน
เขาใช่แล้วคนที่คนที่ติดจริงๆเนี่ยผมถามเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีอาการปวดอาการแบบเสี้ยนเนี่ยทุกคนไม่อยากหันกลับไปแล้ว
อืม อืม เข็ดแล้วผงขาวอืม
เข็ดจริงๆพอพอหยุดพอพอทุกคนไม่มีอาการแล้วทุกคนเข็ดหมด
อืมแล้วหลังจากที่ไปอยู่สุรินทร์นะครับแล้วก็ทำงานค้าขายกับคุณพ่อคุณแม่ก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่งชีวิตดำเนินไปในทางไหนต่อฮะ
ครับ ทางบวกเลยครับ
ไอ้ย่ามาแล้วเออเออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มผมมองโลกแจ่มใสมีทองใส่แล้ว เริ่มมีทองหยองใส่เริ่มอยากจะกลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพ
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
อายุสิบเก้าประมาณสิบสิบเก้ายี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ยครับลง
ครับเริ่มอยากกลับมาอยู่กรุงเทพ
เริ่มกลับมาลงเทพเขาก็โอตัดสินใจย้ายกลับมาอีกย้ายกลับมากรุงเทพมาอยู่ที่รามตอนนั้นผมก็เริ่มค้าขาย
ครับ ครับ
จับแพะชนแกะขายของไปเรื่อยขายของเก่ามั่งอะไรมั่งบางทีแล้วก็มีฝีมือทางทางสนุก
อืม ครับ ก็คือว่าเล่นก็ต้องมีติดเดิมพันหน่อยๆอ่าเลี้ยงตัวเลี้ยงตัว
ใช่แล้วเราก็เราก็ใช่ ใช่ได้ได้ขอให้ได้เถอะได้มากได้น้อยขอให้ได้เถอะ
อืม แต่ก็ต้องมีฝีมือพอสมควรเพราะวงการสนุกเกอร์นี่เขาก็ไม่เบากัน
ก็ก็ใช่ฮะ เพราะเราไม่เราไม่ใช่คนโง่เล่นนะ
ครับครับ
พอเราสู้รู้ว่าสู้ไม่ได้เราก็เลิก
แล้วก็มาอยู่รามก็ใช้อาชีพเล่นสนุกเกอร์ด้วยค้าขายด้วยเลี้ยงตัว
ใช่พอเล่นเสร็จปุ๊บมีพวกพนักงานอ่ะ
ครับ
เขาก็มาเล่นสนุกกับพวกพวกผมเนี่ย
ครับ
ได้ก็ไปเลี้ยงกัน
อืม
ไปเลี้ยงก็ไปรู้จักพวกนักร้อง
อืม
เรานักร้องผู้หญิง
ครับ
เราก็ประเภทเรา สายสายเปย์ด้วย
<laughs>
ไปถึงห้องเลยพี่ทีนี้ ผู้หญิงชวนไปถึงห้องเลยก็ไปไปเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้กินเหล้าอย่างเดียวเขาเล่นดัมมี่กันแล้วเขาก็ตัวเล็ก
เออ อืม ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
วันนี้เนี่ยเวลาเราคุยกันเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ศัพท์ภาษาในวงการยาเสพติดนิดหนึ่งนะ
ใช่ครับ
บางทีพูดใน YouTube เนี่ยพูดยากถ้าถ้าเราเรียกแปะเนี่ยก็คือเฮโรอีนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับยาม้านี่เขาจะเรียกว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าถ้าพวกไอซ์อย่างเงี้ย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะเป็นอันรู้กันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะเราจะคุยกันอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพื่อเพื่อไม่อยากเลี่ยงไม่อยากเรียกชื่อยาเสพติดโดยตรง
ใช่ครับ จากนั้นก็เล่น
อย่าบอกนะ ว่าจะวนกลับไป
ใช่เริ่ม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 แล้ว
วงจรนั้นอีกแล้ว เริ่มแล้วอีก
เริ่มแล้ว
เอาอีกยังไงมันเริ่มได้ยังไงฮะ
เราก็เอ๊ะเป็นยังไงวะอ๋อมันดีดนะมันก็คือลอง
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นไม่เคยเพราะว่า
ไม่เคยเลยครั้งแรก
ไม่เคยไม่เคยตัวเล็กเลย
ก็เลยลองบ้าง
อืม
สามวันเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เอาแล้วชอบเหรออย่างนั้นนะ
คือคือมั่วมั่วเหมือนแบบมั่วแล้วก็เพลินไง
อืม เอาพูดง่ายๆก็คือว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันนะนะมันก็มันก็มี่เรื่องเพศเรื่องอะไรส่นุกไปหลงละหลงละเลง
ใช ใช ใช่แต่ก่อนมันเม็ดละร้อยยี่สิบเราก็แหมเม็ดละร้อยกว่าบาทซื้อได้อยู่แล้ว
อืม
มีตังค์
อืมอืม
ซื้อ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 เลี้ยงซื้อ จนจนเราแบบไม่ไหวแล้วร่างกายเริ่มไม่ไหว
พอเราเริ่มกลับเข้าไปสู่ วงจรยาเสพติด
ใช่
งานก็ทำน้อยละ
ใช่ร่างกายเริ่มไม่ไหวงานนั้นทำไม่ทำละ
เริ่มขี้เกียจทำงานเริ่มจะปาร์ตี้อย่างเดียว
ใช่
สนุกก็แทงไม่เก่งแล้วเพราะว่า
ไม่ได้ละมีระยะไม่ได้
อ่าเพราะว่า มันเมาอ่ะ
ใช่
คุณจะเล่นกีฬายังไง
ใช่
สุดท้ายเริ่มไม่ไหว
เริ่มไม่ไหว
เงินก็ใช้ออกใช้ออกซื้อยาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วยังไงต่อฮะ
ก็หมด
หมด
หมด ทีนี้ก็เริ่มมาแบบว่า ไปอยู่ในแหล่งที่ว่าเราเคยซื้อทำยังไงว่ากูถึงจะได้ได้มาเสพ
อืม
เดินยอด
เดินยอดคือ
เดินยอดนะสมมติไอ้
ขาย
คนขายเขาขายร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย เขาส่งให้เราเจ็ดสิบบาทเราจะได้สามสิบบาท
อืม อืม
ไปอยู่ตามหน้าคอนโดอย่างเงี้ยไอ้คนขายอยู่ข้างบน
ครับ
พอใครจะมาซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เอาตังค์มาซื้อเท่าไหร่
เหมือนเป็นในหน้า
อะไรประมาณเนี้ย ใช่ใช่ใช่
เอเย่นเอเย่นเอเย่นก็ใช้กำไรตรงนี้แหละมาซื้อของ
ใช่
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยไปเน้นเรื่องตัวเล็ก
ใช่ครับ ใช่
ตัวใหญ่ยังไม่มายังไม่รู้จัก
ตัวใหญ่ยังไม่มีครับตอนนั้นยังไม่มีเลย
อืมอืมอืมเริ่มเดินยอดละ
เริ่มเป็นยอด
ตอนหลังไป step ไหนต่อฮะ
ขายเลยครับเริ่มมีทุนเริ่มนั่นละเริ่มไปหลอกพ่อหลอกแม่เริ่มไปหลอกคนนู้นคนนี้แล้วเอาตังก้อนมาไปตัดเองเลย
เอา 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 ตัดสมมุติยกตัวอย่างเช่น
ถุงหนึ่งเท่าไหร่ครับถุงหนึ่งสองร้อยเม็ดอ่ะ แต่ก่อนที่ว่ายาแพงๆก็สองสามหมื่น
อืม
ผมก็ซื้อเลยขายเม็ดหนึ่งสองร้อยแต่ก็พลาดนะพี่มีพลาด
อืม มีพลาดคือ
มีพลาดก็คือโดนเสพโดนอะไรมีพลาดนะ
โดนจับ
โดนจับมีโดนเสพบ้างอะไรบ้าง
ครั้งแรกที่โดนจับเลย เมื่อไหร่ฮะ
ก่อนที่ผม ไปเป็นทหารหน่อยหนึ่งตอนนั้นจะโดนจับที่ประตูน้ำ
ตอนนั้นคือโดนจับเพราะเราไปเสพ
ไปใช้คำว่าไปมั่วมากกว่าคือมันมีในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยพวกช่างพวกที่อะไรที่เขาก่อสร้างอ่ะ
อืมอืม
เขาใช้พวกนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็จะมีคนมาส่งก็มาส่งที่ตึกนั้นอะสมัยก่อนอะก็ใช่
ตอนนั้นก็จะเป็นกลุ่มทีมงานคนงาน
พวก คนงานคนทาช่างทาสีบ้างหลายแผนกหลายอะไรเงี้ยก็คือเขาต้องใช้อยู่แล้วไง
เหรอ เออ แล้วเราก็ไปโดนจับที่นั่น
โดนโดนจับที่นั่นเข้าไปมั่วพี่
อ๋อคือถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยก็เป็นกลุ่มตั้งวงกินเหล้ากันอะไรกันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เล่นไพ่เล่นอะไรกันนะบางทีอ่ะ
เออประมาณนั้น
ก็คนที่จับผมมาทุกวันเนี้ยแต่ก่อนที่เขาไปจับผมเขาเป็นจ่าแต่ทุกวันนี้เขาเป็นพันตำรวจเอกแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้
<laughs>
แล้วก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันนี้
ก็คือยังช่วยงานกันอยู่แต่วันนั้นอ่ะเราโดนจับที่นั่น
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วพอโดนจับแล้วไปไหนต่อฮะ
คนแรกเลย ตอนนั้นคือประกันออกเสียค่าปรับหนึ่งเม็ดหนึ่งหมื่นบาท
อืม ครับ
พ่อเขาไปเสียให้
อืมพอโดนจับครั้งนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้เลยว่ามึงกลับไปหายาเสพติดอีกแล้วถูกไหม
ใช่ ใช่แล้วตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาคาดหวังให้ผมจะเรียนตำรวจด้วยเขาบอกว่าเนี่ยกูจะเอามึงไป
แล้วเขา อืม
สมัครเรียนตำรวจเนี่ย
อืม
ถ้ามึงเรียนจอหอก็ได้เรียนอะไรก็ได้ใช่ป่ะเขาก็ว่าคาดหวังไว้ทีนี้มันก็พังทลายไปเลย
อืม มีประวัติปุ๊บไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อืมโอ้โหน่าเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังได้ช่วยงานตำรวจอยู่ นะตอนหลังเนี่ย
ก็ แล้วก็มาหลังจากนั้นก็ได้มามาเกณฑ์ทหารอยู่ที่โคราชกองบินหนึ่ง
จับใบดำใบแดงเหรอ
ผมไม่จับเลยผมร้องขอเลย
เฮ้ยคุณอยากเป็นทหารเลยเหรอ
โอ้โหก็คือถ้าไม่เป็นทหารก็ตายมีสองอย่างติดขนาดนั้นน่ะ
โอ้ ติดตัวเล็กมากเลยเออ
โอ้ตัวเล็ก ก็ก็ร้องขอไปไปลงทอผัดหนึ่ง
ครับ ครับ
สี่สิบสองรุ่นผัดหนึ่ง
ก็ไปเป็นทหารอยู่สองปี
สองปี
แล้วไหวเหรอเพราะว่า
โอ้โหพี่
โหเราทั้งยามาตลอดทั้งชีวิต
สามวันแรกแถลงก็ได้ของร้อย
<laughs> ไปฝึกแบบโอ้โหหนักแล้วเป็นยังไงบ้างยังไงบ้างบรรยากาศตอนฝึกโอ้โหแบบ
ไอตอนตอนหกเดือนแรกก็โอเค
ครับ
ร่างกายกลับมาดีร่างกายกลับมาดี
ยาเยอะไม่แตะเลย
ไม่แตะเลย
อ่าเพราะว่าอยู่ในค่ายทหารนะ
แต่พอปล่อยพอปล่อยกลับบ้านเสร็จปุ๊บวันแรกเลยพี่
<laughs> แหม่กำลังจะดีแล้วเช
วันแรกเลย
ปล่อยกลับบ้าน
ปล่อยกลับบ้าน
เต็มที่
เต็มกราฟเลยทีนี้ดูได้เยอะกว่าเดิมอีก
เต็มที่เลย
ร่างกายนี่กำลังเปี้ยเลย
แล้วอยู่โคราชด้วย
โอ้โห
ที่เที่ยวเยอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เต็มที่เลย
เต็มกราฟเลยลงมาเสร็จเต็มกราฟเลย
กลับเข้าค่ายแล้วเป็นไงต่อทีนี้
แต่เข้าค่ายก็ปกติใช้ชีวิตปกติลงกองร้อย
อืมอืม
พอลงกองร้อยเสร็จปุ๊บเริ่มนี่มีพวกไอ้กลับบ้านได้นี่
อืม อืม
สามล็อกล็อกก็เจ็ดวันกลับบ้าน
อืม
ก็ผัดกันทีนี้ผัดมึงเอามาบ้างพัวมาบ้างมึงเอามาบ้าง
อย่าบอกว่าในกองร้อยเลยนะ
นั่นแหละตัวร้ายเลยพี่มึงเอามามั่งไอ้ผัดนี้มึงเอามามั่งไอ้ผัดนี้กูเอามาเออผัดนี้เอามาแล้วขายแพงด้วยไปเอาตัวละแปดสิบบาทขายในนั้นน่ะขายเงินเซ็นร้อยแปดสิบ
อย่าบอกนะว่าล่อกันในนั้นเลย
รอในนั้นเลยผมก็เอาบ้างไงแต่ผมไปพลาด
เอา อืมเอาพลาด
ตอนนั้นออกออกราชการแล้วตอนนั้นผมออกราชการคือเหลือหกเดือนสุดท้ายแล้วจะปลดละ
ครับ
ออกชายแดนรุ่นสุดท้ายแล้ว
อ่า
ก็เอามาห้าสิบเมตรไปที่คลองเตยแหละ
ครับ
เดินออกมาเสร็จปุ๊บพวกใส่กุญแจมือฟับเลย
อ๋อเรากำลังจะออกจากการเป็นทหารเกณฑ์เหลืออีกหกเดือนพอกลับบ้านเนี่ยไปคลองเตยกะจะแม่หาเงินซะหน่อย
ใช่ ใช่ ใช่
เอามากี่เม็ดนะ
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเม็ดจะเอามาขายข้างใน
ใช่
เรียบร้อยโดนล็อกที่คลองเตย
โดนทางรถไฟผลักทางเข้าเลยพี่เข้าทางไหนออกนั้นโดนทางนั้นเลย
โอ้โห นี่จับเที่ยวนี้เนี่ยห้าสิบเม็ดเนี่ยหนักนะ
คือสมัยนั้นยังมีครอบครองของมากอยู่ครับยังไม่เป็นจำหน่าย
อืม
สมัยหลังหลังๆนี่คือถ้าเกินสิบห้าเมตรไปแล้วจะเป็นจำหน่ายถ้าเป็นตัวใหญ่ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า จะเป็นจำหน่าย
ครับ ครับ
สมัยก่อนนี่คือมีครอบครองของมาก
แล้วโดนอะไรฮะ
เจตนาเราคือเราซื้อเราไปซื้อแล้วเราโดนถือออกมา
อืม ครับ
แล้วเราโดนล็อกเลย
อืม
เจตนาเราเราซื้อพิเศษก็คือโดนเข้าสารอาหาร
ครับติดอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ยกมาสองปีหกเหลือปีสามเดือนตีตัวปีหนึ่ง
โอ้โหเป็นครั้งแรกที่ติดคุกละมั้งตอนนั้นแต่เป็นคุกทหารนะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ครั้งแรกติดคุก
ไม่แล้วอยู่ในนั้นน่ะบรรยากาศในคุกทหารเป็นไงบ้างหรือทั่วไป
แต่ก็ผมว่าผมว่ายังดีกับพลเรือนเยอะนะคุกทหารก็คือกินข้าวขาวระเบียบวินัยดีขึ้นไม่มีขาโยงขาใหญ่ก็ไม่มี
ครับ
ก็คือใช้ชีวิต
อืม
หมดไปวันๆปีกับสามเดือน
ปีเท่าไหร่นะ ปีกับสามเดือนพอออกมาปุ๊บเข็ดไหมเข้า
ออกมาเข็ดไหมเข็ดได้เดือนเดียวพี่
<laughs> เดือนเดียว
เข็ดได้เดือนเดียวอยู่บ้านติดบ้านเดือนเดียวคิดเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ไปไหนอะ
ทีนี้ผมมีเพื่อนอยู่แถวพี่รู้จัก World Trade Center ไหม
รู้จัก
ตอนนั้นมันจะมีแถวสลัมเห็นไหมข้างๆ World Trade มันจะมีสลัม
เหรอ
มันจะมีชุมชนอยู่ในนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็จะมีพวกพวกอยู่แถวนั้น
ครับ
ก็ไปมั่วๆมั่วแถวนั้นนะผมก็จะประมาณว่าหาตังเองอะไรเอง
อืม
ก็ล่อนไปวันๆอะไรเงี้ยจับแพะชนแกะเพื่อได้ตังค์มาไปซื้อ
อ่า
ก็มีออพปลเนี่ยทีเขาเห็นผมเนี่ยเขาสงสารผมไงเขาเอาผมไปฝากกับเอ่อดตพินิจกัจจันเออชื่อนะเพราะว่าท่านท่านก็เสียไปแล้วท่านเป็นคนที่มีคุณกับผมมาก
ครับ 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 ดาบตำรวจพินิจ
คัทจันทร์
คัทจันทร์
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับเราเลยนะอืม
ผู้มีพระคุณ สำหรับผมมากเลย
อ่ะ
ท่านเอาผมมาดูแลท่านไม่อยากให้ผมกลับไปอยู่วงจรนั้นอีก
เขาไปเจอเราได้ยังไงตอนนั้น
ก็มีอพปรไปฝากไปฝากแกไว้ไง
อ๋อก็ที่บอกเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับบอกว่า
คืออพปรที่อยู่ในชุมชนข้างเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนั้นนะนะ
ใช่ก็คือเหมือนว่าคนนอกไปอยู่ในนั้นอ่ะมันจะแปลกหน้าไปเลย
อืม อืมเขา
ในชุมชนเนี่ยถ้ามีคนแปลกหน้าไปอยู่หรือแปลกหน้าไปฝังตัวเลยอะไรเงี้ยเขาจะบอกเลยว่ามีคนแปลกหน้ามาอยู่นะเขาก็จะมาถามผมแล้วว่ามึงเด็กที่ไหนว่ามึงลูกเต้าเราใครอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ เออเออ
เขาก็เห็นเราแบบว่าไม่ใช่คนเลวเลวร้ายอะไรมาแบบตั้งแต่ต้นไงเขาก็เอาผมไปอยู่กับแก
อืมอืมอืม
ไปช่วยงานแกไปช่วยชงกาแฟให้มั่งไปล้างรถให้แกมั่งซื้อของให้แกมั่งอะไรมั่งแล้วก็เหมือนเราทำงานเราก็ได้ตังค์แกก็เตือนเราว่าไม่ได้ก็บอกว่าไม่อยากให้เราเสพแต่เราก็แอบ
อืม ครับ อืม อืม
พอได้ตังค์วันหนึ่งสองสามร้อยสามร้อยผมก็แอบไปซื้อ
ก็แสดงว่าดาบตำรวจพินิจเนี่ยท่านรู้นะว่าเก่งเนี่ยเสพถูกไหม
รู้ครับรู้รู้เต็มอกเลย
แต่ไม่ว่าแต่ขออย่างเดียว
อย่าขาย
อย่าขายอันนี้คือขอเลย
ใช่ครับ
เอาละนี่แหละครับเรื่องราวนะฮะของคุณเก่งเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่การเป็นสายลับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นก็คือการเข้าไปช่วยงานดาบตำรวจพินิจคัตจันทร์นี่เอง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ